สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมบ่าวนัด บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ ผู้ที่เขามารับชมอยู่ทั่วโลก มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ ไปครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องไปก่นปูครับ มื้อนี้ไปลุ้นนำกันครับ
ไปจ้า
ฮูแรกครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาหาก่นปูครับมื้อนี้ ก่นปูนาครับ เปลี่ยนมือกล้องใหม่ครับ ให้สาวก้อยเพิ่นถ่ายให้ครับ
เป็นตามีกบแท้เนาะ
บ่แน่นะสาวก้อย คือจั่งโพงเลิกอยู่นี่ นี่พี่น้อง
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อน ใช่นะ นี่จ้า
นี่ครับ
ตัวแรกเลยเนาะจ้ะ นี่จ้ะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ หาไปเรื่อยพี่น้อง อยู่ตื้นอยู่จ้ะ
ฮูที่สองจ้ะ บ่แม่นสับมันแล้วบ่บ่าวนัด
อยู่ข้างใน
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ โอ้ย อยากเบิ่งอีหยังนำเนาะเพิ่นนี่ ฮูที่สามจ้ะ
ลุ้นไปนำกันพี่น้อง สิได้แกงบ่มื้อนี้ แต่มีกบเนาะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
นี่ครับ
ปูนาจ้ะ นี่จ้า สามตัวจ้ะ ฮูที่สี่จ้ะ โอ้ย อยู่ตื้นแฮงเนาะ
ตัวน้อยแฮง พี่น้อง
ตัวบ่ใหญ่จ้ะ
รุ่นนี้กินกับตำบักหุ่งพอดีเลยครับ พี่น้อง โอ้บ่ค่อยเลิกปานใดเนาะ
โอ้ ตื้นอยู่เนาะ
เพราะว่าช่วงนี้แล้วมันมันพี่น้อง ช่วงหน้าหนาว
ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ
เพิ่นสิเก็บความมันไว้ในโตเพิ่น พี่น้อง สี่ห้าโตครับ
ห้าโตแล้วจ้ะ
ห้าโตกับบักหอยหน่วยหนึ่งครับ
ฮูนี่อยู่ตื้นหรืออยู่เลิกนี่
ตื้นนะ หอน
ตื้นอีกแล้วจ้ะ นี่จ้า
สิกัดมือ นี่ครับ
ตัวบ่ใหญ่แฮงนะจ๊ะ ต้องกวาดเฟืองออกก่อนนะจ๊ะ
อยู่ใต้เฟืองครับ พี่น้อง สองสามฮู
นี่จ้ะ
มันอยู่ใต้เฟืองเนาะ บ่พ้อกบนี่บ่เนาะ บ่หมานกบ
กบก็อึดแน่เนาะจ้ะปีนี้
กบก็ห่างแน่ครับ บ่ค่อยมีปีนี้
ฮอดแล้วจ้า
ส่วนนี้เอาไปดองเนาะ
จ้า
ดองกินกับตำบักหุ่งครับ พี่น้อง ฮูหนึ่ง
ฮอดอีกแล้วบ่บ่าวนัด
ไคแน่แต่ว่ามันบ่ค่อยเลิกเนาะ
ตื้นดีอยู่จ้ะ
ดินก็ขุดง่ายครับ
เป็นดินออกดินทรายแน่นะจ๊ะ นี่จ้า นี่จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง ฮูนี้คือจั่งฮูใหญ่อยู่ แต่กี้ของขุดไปยังมีกบเนาะ แต่กี้
จ้ะ
คุมื้อนี้หายากแน่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่สักก่อน ข้างใน
ฮอดแล้วจ้า
นะครับ
ฮูบ่ใหญ่ปานใดจ้า ฮูนี่ จ้า โตเพิ่น
นี่ครับ ไปครับ หาไปนำกันเรื่อยๆ ครับมื้อนี้
สองฮูเลยจ้ะอยู่นี่
เอาฮูนี้ก่อนเนาะ
จ้า ฮอดผงเพิ่นแล้วจ้ะ
เนาะ เห็นบ่ครับ
จ้า ระวังหนีบมือเด้อ อีกฮูหนึ่งจ้ะ ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยลึกปานใดเนาะจ้ะ ฮอดอีกแล้วจ้ะ จ้ะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ก็จะบ่ค่อยใหญ่แฮงเนาะจ้ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะกะปู
บ่ค่อยมีตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ มีแต่ตัวพอดีดองเลยเนาะจ้ะ
ไปกินกับตำบักหุ่งครับ ก็มีกบเนาะสกอยเนาะ
ปัญหาฟุกไปเจอกบเนาะจ้ะ
นี่ครับ
ตัวใหญ่เติบอยู่จ้ะตัวนี้
ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวแม่เป็นอย่างดีครับ มันดีได้พี่น้องยามนี้
กวาดเฟืองออกหาจ้ะ
สกอยผู้นึงสกอย จะมีบักหอยง่ายเนาะ หอยง่ายเนาะ หอยง่ายอยู่ก็ป้า หอยง่ายเลยนี่
จ้า
หอยง่ายหอยง่าย หอยง่ายพี่น้อง
หอยง่ายจ้ะหน่วยหนึ่ง
หอยจูบครับ โอ้สกอยสกอย มาทายหอยง่ายนี่
จ้ะ
ตัวดีให้ตัวเน่าครับ พี่น้อง
ดีอยู่ตัวละนี่
ดีได้ครับ
นั่น หอยเชอรี่เนาะจ้ะ
หอยเชอรี่ครับ
เชอรี่จ้ะ
หน่อยหน่อย
พอดีต้มจ้ะ
ครับ หอยจูบครับ หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง
หน่วยนี่หน่วยใหญ่แฮงเนาะ
พูนไปหาน้ำฝนโตนะ
พี่มาหาทางพี่เฮา มีหอยง่ายนำเนาะจ้ะ
นี่จะได้เปลี่ยนแผนแบบพี่น้อง หาหอยง่ายได้บัดนี้ ใช่ละ
ไปขอนอยู่หม่องเดียวบ่
ไม่ใช่แล้ว หันคือจังเห็น ยังไง มันดีเลยพี่น้อง ยังหนักอยู่
ดีอยู่จ้ะ คือจั่งขวกอยู่บ่าวนัด
ยังแคะแคะแคะที่ใส่ ใช่ไหม วันนี้เน่าแล้วครับ เอาบ่ได้
หน่วยหนึ่งจ้ะ เน่าอีกแล้ว
เน่า ใช่ ใช่แล้วสักกอ
จั่งแขวกโลด
เน่า เป็นไง
ดีอยู่จ้ะ
ดีครับ
ลองหาหอยจ้ะ คือจั่งเห็นอยู่หว่างหั้น สิมีอีกบ่
หาแท้ๆ คือบ่มีอีกบัดนี้
คือจั่งขวกอยู่บ่าวนัด เชอรี่จ้ะ
ช่วงสิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไปครับ หาขุดปูต่อพุ่น
ไปจ้ะ อีกฮูจ้ะ
โอ้ บ่ใหญ่เนาะ
จั่งว่าโตมันบ่ค่อยใหญ่เนาะ สิบ่ค่อยมีฮูใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ
บ่ทันพ้อตัวใหญ่เพิ่นครับ มีแต่หล่นพอดีดองเลยเนาะ ดองกินกับตำบักหุ่งครับ
กำลังพอดีกินนะจ้ะ
นี่พี่น้อง
จ้ะ ทั้งหอยทั้งกะปูเนาะจ้ะ บ่เห็นเลยบ่บ่าวนัด
สองสามฮู
นี่จ้ะ อ๋อ มีแต่ฮูน้อยๆ เนาะจ้ะ บ่ค่อยมีฮูใหญ่ปานใด ออกมาแล้วจ้ะ
ครับ
กำลังพอดีกินแล้วจ้ะ ฮูนี่ก็คิดว่าน่าสิโตบ่ใหญ่หรอกจ้ะ
บ่ค่อยเลิกเนาะ
ฮอดอีกแล้วจ้า
เสียงสับบักหอยบ่แขกแขก
นี่จ้ะ
ครับ
พี่จ้า ฮูหนึ่ง บ่แม่นสิฮอดแล้วบ่ ฮอดผงมันแล้วจ้ะ ฮอดแล้วจ้า นั่นน่ะ ตัวนี้คือจั่งสีใหญ่ๆ เติบอยู่เนาะ
ตัวผู้เพิ่นเด้อนี่เนาะ แม่นอีหลี
ตัวผู้จ้ะ
โอ้ ก็สิตัวบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ
บ่ค่อยมีฮูใหญ่จ้ะ มีแต่ฮูสีน้อยๆ เนี่ย
บักหอยเบิ่งทีละ
บ่าวนัดสับบักหอยอีกแล้วจ้ะ
มีอยู่เด้เนาะบักหอยนี่เนาะ หากบ่ได้หาคักปานใดครับ
ฮอดแล้วบ่บ่าวนัด
ฮอดแล้ว โตเพิ่น เห็นบ่
นี่จ้ะ โตเพิ่น นี่จ้า
ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ
นี่จ้า ก็สิได้มีแต่โตบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ บ่ทันได้ตัวใหญ่อยู่จ้ะ มีแต่รุ่นพอดีดองเนาะจ้ะเนาะ ฮอดแล้วจ้ะ ตื่นแฮงเนาะฮูนี่ แล่นแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ
พี่เจ้าก่อนเนาะ
จ้า ดินก็บ่ทันแก่นแฮงปานใดเนาะจ้ะ
ตัวน้อยๆนะ ช่วงหน้าแล้งๆ แห้งๆ แน่นี่ขุดบ่ได้เลยพี่น้อง ดินแก่นเนาะ บักหอยก็มีเด้อ ยังดีเลยครับ
หอยเชอรี่จ้ะ ขุดไปขุดมาพ้อบักหอยเนาะจ้ะ ฮอดผงเพิ่นแล้วจ้ะ
ใช่แล้ว
พุ้นอยู่ทางลุ่มมันแล่นลงไป
ขึ้นมา
นี่จ้า
ครับ
คือจั่งฮูสิใหญ่ๆ แน่จ้ะฮูนี่ มาเบิ่งโตมันจักสิใหญ่หรือสิน้อย
ใหญ่แต่ทั้ง ใหญ่แต่ปากฮูนี่
ลงไปละหน่อยค่ะ ลอดลงไป โตบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ
พี่น้อง
นี่จ้า โตเพิ่น
บ่ใหญ่บ่น้อยครับ พอดีแล้วครับ
นี่จ้ะ
ครับพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วครับ นี่พี่น้องผลงานเฮาครับ ได้พอแกงพอป่นอยู่พี่น้อง เนื่องจากว่าสิเที่ยงแล้วพี่น้องเริ่มหิวข้าวแล้วครับมื้อนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดไว้นำเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมนะครับ แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าบ่าวนัดสิพาพี่น้องไปหาหยังก็ถ้าลุ้นไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะครับมื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ